โอ้ชิดซ้ายเกินวะ อะไรวะถอยรถวันนี้ มันฟรีเว้ย ต้องใส่ดิฟล็อก โคตรบิดอ่ะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมนายเอ22ล้อพาเพลินนะ วันนี้เราอยู่กับ เจ้าคุณปู่หัวแดงนะฮะ ผมต้องขับคันนี้อีกประมาณ1 อาทิตย์นะฮะรถผม เอาไปซ่อมที่จังหวัดพิษณุโลกนะที่ช่างสามารถนะฮะรื้อเปลี่ยนประเกน ฝาสูบนะมันต้องให้ช่างสามารถเป็นคนทำนะ เพราะต้องได้รื้อเครื่องเลยนะครับ รถคัน Scania นั่น24 กรกฎาคมปีนี้ก็ ครบ10 ปีพอดีเลยนะครับ วันนี้ก็มาขับคันแดงนี้ก่อน เดี๋ยวขออนุญาตเอากล้องใส่หัวก่อนนะ เอ้ยวันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ฮะช่วงวันสองวันที่แล้วนี่2-3 วันที่แล้วอะ มัน13 องศา11 องศาด้วยซ้ำนะฮะ11 องศานะครับโคตรหนาวเลยแต่มาวันนี้ไม่เท่าไหร่ฮะ เมื่อกี้แซงกันไปหลายคันเลยรถป่าวิทย์รถทอนอแล้วก็รถสุภัตรานะ <laughs> ตอนนี้เขายังไม่ค่อยมีใครรู้นะว่าผมขับคันนี้แต่น่าจะรู้กันละ คันน้องเนียไปซ่อมนะฮะ ชอบคันแดงอย่างหนึ่งมันแรงคือเรา ไม่ต้องส่งขึ้นนงขึ้นเนินหรอก เราค่อยๆไปเราอัดปุ๊บมันขึ้นปั๊บเลยคันแดงเนี่ยแม่งแรงจริงชอบจริง แรงจัดคันเนี่ยแรงจัดเลย เทอร์โบ400แรงเทอร์โบนะไม่มีคอมนะ สุดยอดเลยคันนี้ อีกหน่อยไม่แน่นะผมอาจจะเปลี่ยนเป็น อีซู36 2คันหน้าก็ได้นะหามือสองสักคันหนึ่งนะ เพราะเดี๋ยวนี้ต้องใช้2คันหน้างัดกันแล้วนะ หัวลากดำแม่ลูกไม่ค่อยได้กินเขาแล้วนะมันหนักด้วยต้องเอา2คันหน้ามางัดน้ำหนักกันอะไรทีเนี้ย มันได้เยอะนะน้ำหนักของตั้ง34 35 ตันนะ รถผมก็30 ตัน500เองอะของน้ำหนักของนะ ถ้าเป็นหัวลาก2คันมันได้ตั้ง33ถึง35 ตันอะโอ้คนละเรื่องเลยอะ <coughs> คงจะต้องหาหัวลากอีซูสักคันนะตอนเนี้ย เดี๋ยวรอสักพักก่อน รอดูท่าทีสักพักก่อนอาจจะจอด Scania ไว้หรือไม่ก็ขายไปเลยนะฮะ <coughs> แล้วไปใช้หัวลากเอา มันไม่ไหวแล้วนะช่วงนี้มันสู้ไม่ได้นะฮะ ต้องเอาหัวลาก2คันหน้ามางัดกันละ ไม่ได้เอารถใหม่หรอกมือสองเนี่ยตัดจบมาเลยนะ รถใหม่ก็ผ่อนเยอะอีกผ่อนยาวอีก เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมลงรถก่อน <laughs> อัน <coughs> เอา34ครับ <coughs> เป็น8803ก็ได้ 83 8803เอาอันซื้อสดเงินโอนครับโอน <laughs> 34ครับ ไม่พอมั้งเนี่ยวน ฟรีต่างหากนะ มันฟรีเว้ย ต้องใส่ดิฟล็อก เอายางไปเบิร์นเล่นตรงนั้นเลย มีรถลินฟ็อกตามมานะเดี๋ยวผมจะให้เขาแซงไปก่อนนะถ้าเป็นไปได้นะ เพราะผมขับช้านะ เดี๋ยวให้ลูกหลานแซงคุณปู่ไปก่อนนะฮะ นั่นเป็นหลานเลย แซงได้ไหมพี่ชาย ไหวเปล่า <laughs> คุณลูกหลานแซงคุณปู่ไปแล้วละ <laughs> เราขับช้านะถ้าขับไวเลสมันเสียนะครับ คันแดงเนี่ยถ้าเหยียบนะโคตรเปลืองเป็นเพาฮับ เป็นรถที่เอาไว้สเปคของมันเนี่ยคันเนี้ย เป็นรถชอกันช่างเก่านะฮะน่าจะใช่ละ พ่อซื้อต่อเพื่อนมาอีกทีหนึ่งนะรถพวกนี้เขาลากสะพานคานสะพานอ่ะใหญ่ๆน่ะ พองานสะพานนั้นจบปุ๊บเขาก็จอดรถผมตอนซื้อมามันวิ่งได้แค่100,000 200,000 กว่าโล 200,000 กว่า 300,000 โลนี่แหละคันนี้นะตอนวิ่งนะตอนนี้มัน 500,000 ละ วิ่งได้ 200,000 กว่า 300,000 โลนะตอนซื้อมานะ คือรถเขาจอดนะชอกันช่างก็สเปคมันคือเป็นรถเอาไว้คลานเลยอะเอาไว้แบบ รอบคลานรอบช้าเลยอะแบบลากของหนักเครื่องจักรหนักเอาง่ายๆสเปค heavy haulage นะคันนี้เพลาฮับใหญ่เฟืองละไอเฟืองดอยนะไม่รู้ว่าอัตราทดเฟืองมันเท่าไหร่ ไม่เคยได้ดูเลยนะครับแต่ การไต่เนินไต่อะไรเนี่ยผมบอกเลย Scania 410 ผมไล่ไม่ทันนะขึ้นดอยด้วยกันนะขนาดมัน30 ปีที่แล้วนะคันเนี่ย ไอ410 ผมไล่ไม่ทันนะขึ้นดอยบอกเลยนะโคตรแรงเลย เพียงแค่พ่อกดคันเร่งปุ๊บมันไปเลยคันนี้ แรงจริงถ้ากดอุปกรณ์มันครบกว่านี้นะแต่มันก็ขาดขาดหายหายล่อยหล่อไปละไฟหลังหัวเก๋งอันนี้ก็ออกแล้วไฟสปอตไลท์หลังอันนี้ตรงเนี้ยสวิตช์เนี่ยพังมาแล้วสวิตช์พังมาแล้ว <laughs> ตามกาลเวลานะ ไปเรื่อยๆชิวๆไปนะไป ห้าไม่ไหววะ ผมกลัวมากเลยหัวลากเวลายูเทิร์นเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเลยอะ มันบิดตัวนะ ไม่สงสารรถ มาเปล่าวะไม่เห็นซะด้วยดิ มีรถตู้พ้นรถตู้แล้วค่อยไปนะฮะ เอาโอ้โหไอเวรเอ้ยไม่ใส่ซ้ายไปซะได้ อันตรายชิบหาย ละเอจำละจำละจำ ไม่มีรถนะจำไปเลย ไปยูเทิร์นนะ เข้าสายเอเชีย หักพวงมาลัยเยอะก็ไม่ได้นะล้อหน้าแม่งไถ โคตรบิดอะ แม่งโคตรบิดตัวเลยสงสารล้อเนาะเห็นไหมล้อแม่งโยเลยยางแม่งโยเลย เข้ามาในนี้แล้วนะ สักพักจะถึงหน้างานแล้ว เนี่ยไม่ต้องส่งนะ ไม่ต้องส่งนะท่านผู้ชมแล้วผมเข้าเกียร์6เนี่ย ดูดิ Scania ไม่ได้นะ ถ้าไม่ส่งขึ้นมาเนี่ย5ยังจะไม่พ้นเลยเนี่ยไอเนินเนี่ยดู Volvo คันแดงเกียร์6เสียงยังเหลือขนาดผมอ่อยคันเร่งเบรกมาแล้วไม่กล้าเบี่ยงโค้ง แรงจริงๆ <laughs> เร่งได้มันมากเลย ผมขับได้2 วันนะวันที่2วันนี้นะ ไม่ได้ขับนานไม่คุ้นชินไม่คุ้นมือคุ้นเท้าเท่าไหร่ เนี่ย หางสั้นมันไม่ค่อยรัดโค้งหรอกเพราะมันสั้นไง อะไรของมันวะ นั่น อะไรของมันวะ <laughs> ขอบคุณสำหรับเสียงทักทายนะฮะลูกพี่ เดี๋ยวผมจะจอดกินข้าวก่อนผมหิวข้าวไม่ไหวแล้ว มันจะมีตรงริมหน้าผานะที่ผมชอบจอดนะ โอ้ ขอบคุณ FC นะสำหรับเสียงทักทายนะ <laughs> อุ้ย อะไรวะอ๋อท่อไอเสียโดนกับกิ่งไม้ฉำฉานะปะเทอ วันนั้นพ่อไปรูดกิ่งไม้มานะไอ้ตรงใกล้ๆบ้านนะแม่งท่อไอเสียหักเลยอะได้เชื่อม ถ้าซ่อมนะแต่เราไม่ได้เลงอะตอนซ่อมอะท่อเบี้ยวเลย <laughs> ท่อเอียงเลยทีเนี้ย แม่พ่อก็ เดี๋ยวจอดกินข้าวก่อนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวให้เข้าไปพักรถด้วยนะพักยางพักรถไปในตัว เดี๋ยวเข้าไปลงของ ขอกินข้าวก่อนนะฮะ หินนะ ผมเอาหินมานะ โอ้หินหมดแล้ว <coughs> ถอยไม่ค่อยเป็นซะด้วย เกียร์ VOLVO เนี่ยเกียร์ถอยมันไม่ใช่ขึ้นบนงี้นะขึ้นบนเป็นหนึ่งพิเศษนะเกียร์ถอยมันลงล่างนะ ถอยไปก่อน มันเหลวดูด้านหลังได้ก็ดีหน่อยหัวเป็นหัวเดย์แคป เอาชิดๆไปเลยเดี๋ยวค่อยพับทีเดียวก็ได้ มันติดฝั่งโน้นเกินนะฮะทำไม เดี๋ยวเอามาทางกลางๆแล้วค่อยบิดเข้านะ เพราะว่ามันจะติด เขาเรียกอะไรนะตัวหางมันติดขวาเกินนะ ไปงี้ก่อน แล้วค่อยโค้ง ตีโค้งให้มันหน่อย <laughs> ตีโค้งให้คุณปู่หน่อย มันดีอย่างคือมันเหลียวมองได้นะ เฮียใจเย็นนะเฮียผมไม่ถนัด โอ้ชิดซ้ายเกินวะ อะไรวะถอยรถวันนี้ มันเวี่ยงเคลี้ยงหัวไม่ทันนะ ต้องงี้ก่อน อย่างงี้ก็เข้าท่าหน่อย เป็นไงล่ะ ไม่ได้ถอยนานนะฮะ เอาละเดี๋ยวลงไปปลด ล็อกฝาท้ายก่อนนะ <coughs> ติดซ้ายเกินเนาะ มันน่าจะเอามาขวาอีกหน่อยนะเอง เดี๋ยวขยับใหม่ เดี๋ยวขยับใหม่ เดี๋ยวค่อยปลดเกิดมันท้ายระเบิดยุ่งเลยนะฮะ เดี๋ยวขยับใหม่ มันติดซ้ายเกินนะฮะ นะมันติดซ้ายเกินเนาะ ติดซ้ายเกินไป เดี๋ยวให้มันชิ่มไปขวาเนอะ อย่างนี้นะ ก็ หักให้สุด กลัวจะไปโดนรถเจเขานะ แย่เลยนะแบบนั้น โอเคแบบนี้ได้ละ เอาพอ เดี๋ยวไปปลดล็อกอีก ดำได้เลยเพราะว่ามันเผื่อเราเดินหน้านะฮะ ตอนนี้มันติดซ้ายนะ ถ้าเผื่อเราเดินหน้าเนี่ย มันจะบิดออกพอดีเลย โอเค หรือว่าถอยเข้าไปอีกหน่อยวะ <coughs> วุ่นวายอยู่กับการถอยรถแล้ววันนี้ ไม่ได้ไปไหนละ <laughs> เอาใหม่ ถอยเข้าไปอีกนิดนึง เข้าไปอีกนิดนึง มันเข้าไปไม่ลึก เดี๋ยวเฮียเขาจะด่าเอานะ พอโอเคอย่างนี้ได้ละ อย่างนี้ได้ละ <coughs> ดำเสร็จปุ๊บ เผื่อเดินหน้าก็พอดีละ เอ้ยใช่ดิ อยากเปลี่ยนหางใหม่ให้พ่อ แต่พ่อไม่ยอมเปลี่ยนนะ ตัวนี้มันใช้ได้ คือมันเคยล้มมาแล้วนะหางตัวเนี้ย แท่น พ่อขึ้นดั้มไปจนเกือบสุดแล้วแท่นมันสุดนะ ล้มเลย แต่รถไม่เป็นไรนะ ไม่พ้นเปล่าวะ เนี่ย ได้ละ ไงกองหินอยู่ตรงกลางพอดีเลยเห็นป่ะ อยู่ตรงกลางพอดีเลย มันไม่ไปค่อนฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวไปคิดเงินก่อนนะ โอ้ ออกมาแล้วนะฮะ เดี๋ยว ไปเปลี่ยนนะพ่อจะมาเปลี่ยนพ่อจะเป็นขับช่วงบ่ายผมขับช่วงเช้านะ เดี๋ยวตอนบ่ายนี้พ่อจะเอาคันนี้ไปใส่หินลงแผน PWS นะฮะ ส่วนผมก็กระบาลก่อนนะ เอ้ยรถอุ้ยอุ้ยอุ้ยกล้องโทษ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 มันตก กล้องตก กล้องแม่งตกแล้วหลุดมือ นะก็ เดี๋ยวผมคงต้องขับไปคันเนี้ย ประมาณอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์นี่แหละ เอาเรื่องวะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนายเอกันด้วย ขอบพระคุณสำหรับท่านผู้ชมที่ยังรักกันยังอยู่กันด้วยกันตลอดยาวๆอาจจะไม่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์ก็ต้องขอโทษขออภัยกันณเวลานี้เลย เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปลงเรื่อยๆนะฮะถ้าไม่ติดขัดว่างกับงานนะ จะลงเรื่อยๆนะอาจจะดีเลย์ไปหน่อยไม่เหมือนชาวบ้านเขาแต่ก็ลง <laughs> ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ